หมื่นเยอะจัง
ฮะ เออ เดี๋ยวออกกำลังกายเร็วไปเร็ว
อ๋อไอ้นิ้วล็อก ไปยำ
เออยำเส้นแก้วเขานิยมกินนะมันคือวุ้นเส้นปะ
เออ เฮ้ย อันนี้หกสิบเก้าแต่อันนั้นยี่สิบเก้า เอานี้ได้ไหมอันใหญ่ อันนี้สี่สิบเพิ่มอีกยี่สิบบาทได้ถุงใหญ่
สีเขียวกับสีฟ้าอะไรกันไง
เนาะ ต่างกันไงอ่ะดูดิ เส้นแก้วชนิดเส้น ต่างกันไงฟิว แคลอรี่ต่ำ ต่างกันไง อ๋ออันนี้เส้นเล็กอันนี้เส้นใหญ่เหรอ เออ
กินสีฟ้าสิ
กินสีขาว สี่สิบบาทเนี่ย แล้วอะไรนะเออนะเจียวกระเทียมไม่ให้นะเอาเปล่า เอาเปล่ากระเทียมเจียวอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
มึงใช้แอป <laughs> อย่าใช้แอปดิ ลองไม่ใช้แอปดิ
นี่
ฮะ ซีดูดิหน้าสวยขึ้นบ้าง
อะไรนะครับ
นี่ดูมัทฉะอันนี้สิ
มัทฉะทำไมครับ
มันแพง มันกิน แพงมากเลยเนาะ สองร้อยห้า อันนี้แพงกว่าอีกฟิว สองร้อยแปดสิบไปเอาไข่กลับ
เอากินชาเขียวดิเจ็ดสิบบาทไป
เอาของหลักก่อน
เนี่ยเขาบอกว่าวิตามินซีเดิน
ไม่อยากได้เปลือกมีขี้ เปลือกมีขี้อ่ะ ถ่ายสูงไปเข้ามา คนอะไรไม่รู้บ้าได้ใจเลยเหรอ บ้ามากเลย เออไปดูน้ำยาปรับผ้านุ่มอีกหน่อยดิ
ฮะ
ทำไมถึงโง่ว่าสั่งไม่เป็นไอ้จ๊อบบอกว่าไม่สอนหรอกเดี๋ยวแม่ตังค์หมด <laughs> ไอ้จ๊อบ
ซีเจ ดี เหรอ
ไอ้จ๊อบบอกเดี๋ยวแม่งซื้อชิบหายเลย
ซี เจ ดี ใช่ไหม
ซีใจดี ซีอยากให้น้าสวย
ฮะ
ขออะไร
ไหนดูดิ
<laughs> แม่งเฉียดคิ้วกู <laughs> โอ้ยดูไม่จืดเลย เออต้องไปเขียนคิ้วบ้างเนาะจะได้สวยเนาะ
อ่ะ
เออใช้ได้แล้วเนี่ยอืมตาโตๆบ้าได้ใจ ไอ้หลานบ้า